ค่ะ วันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ วันนี้พวกเรานะชาว Mixnet Center นะคะ มีโอกาสมาเยี่ยมชมนาข้าวของคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อโกมินแดงนามกุลแดงบุตรดี
นามสกุล อันนี้เขาเรียกบ้านอะไรพี่
หมู่บ้านหนองบอนพัฒนา
เอ่อตำบล
อ่าตำบลดอนตูม
อำเภอ
จังหวัดอำเออำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม
นะทราบค่ะว่าพี่ใช้ซูเปอร์แม็กเอ็กร้อยฝาขาวไบโอน็อกฝาเขียว
ฝาขาว ครับ
นะไบโอเซฟฝาแดงแล้วเอ่อไบโอไบโอเซฟฝาเหลือง
ฝาแดง ฝาเหลือง
อ่าแฟกเตอร์เอ็กฝาแดง
ฝาแดง
ฝาแดง
อ่ากับนาข้าวของตนเอง
อ่า ครับ
โดยการแนะนำของพี่เจมส์
แนะนำของ
ของใครคะ
อ่าของพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบกับ
คุณเจี๊ยบเขาครับด้วยกันเนี่ย
ด้วยกัน
อ่าสองสามีภรรยา
อ่าครับอ่าภรรยา
อันนี้ลูกสาวแม่ยาย
อ่
ลูกสาวแม่
อ่า
า
ยาย
มามาโลยาตัวนี้
อ่าค่ะค่ะค่ะ
กับนี้พอดีอ่า
อ่า ค่ะ เริ่มใช้เมื่อข้าวได้อายุเท่าไหร่ที่เรา
อายุประมาณเดือนแล้วพอดีมาเจอไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่าค่ะ เริ่มใช้เมื่อหนึ่งเดือนใช้สี่อย่างเลย
อ่า หนึ่งเดือน สี่อย่างเลยครั้งแรก
ค่ะค่ะค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ตรงนี้ตรงนี้มัน
ค่ะค่ะ ข้าวข้าวเป็นข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
นี่พันในกขสามหนึ่ง
กขสามหนึ่ง
ครับ
เริ่มฉีดครั้งแรกตอนข้าวอายุได้
ครับ อายุได้เดือนหนึ่ง
ได้เดือนนึง
ครับ
อ่าแล้วฉีดครั้งที่สองตอนไหนคะ
ครั้งที่สองประมาณไอ้กำลังใกล้เป็นเสี้ยวหางปลาทู
อ่าเป็นเสี้ยวหางปลาทูอ่า
อ่ะ เออแล้วก็ลง
อ่าฉีดครั้งที่สอง
ฉีดครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่หันไปทางนี้หน่อยเนาะว่าข้าวเราทั้งหมดเนื้อที่เท่าไหร่คะ
อ่า ครับ ไอ้แปลงนี้เนื้อที่ประมาณสามไร่
สามไร่
ครับ
ปกติทุกปีเนี่ยสามไร่เนี่ยเราได้สักกี่เกวียน ที่ผ่านมาในชีวิต
ที่ผ่านมานี่ประมาณได้ประมาณได้สองเปียนกว่านิดๆอ่าสูงสุด
สูงสุดเนี่ยสอง มีแต่ต่ำกว่านั้นมา
อ่า ต่ำกว่านั้นมา
ปีนี้สามเกวียนคิดว่าเอ้ยสามไร่เนี่ยคิดว่าในใจคาดว่าจะกี่เกวียน
ปีนี้ก็ ก็
ในใจตัวเองเนี่ย
ถ้า ถ้าผมคาดว่านะเห็นระดับนี้แล้ว
อ่ะ อืม
ไม่เกินก็ตกร่วมสามเกวียนอ่ะ
สามเกวียน
เออ
ถามตามตรงๆว่าประทับใจไหมว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมิกเนตเซ็นเตอร์ไปแล้ว
โหผมประทับใจมากเลย ผมไม่เคย
อืม
ผมใช้มาทุกบริษัท
อืมอืม
แฮปปี้ไลท์อะไรผมใช้มาหมด
โอ้โอ้โอ้
ผมไปประชุมที่พระรามเก้าผมก็ไป
อ่า อ่าอ่า
ผมมาเจอตัวนี้ผมประทับใจผมเออ
ค่ะ เออเออเออค่ะค่ะ
แล้วผมมาเห็นต้นข้าวผมนู่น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 แปลงนู้นก็ใช่เออ
ค่ะ อ่าอ๋อแปลงโน้นก็ฉีด
เดี๋ยวไปดูอีก
นะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะ แล้วฉีดพ่นไปสักกี่วันเราเห็นการเปลี่ยนแปลง
เออ ประมาณเจ็ดไม่ถึงเจ็ดวันประมาณห้าหกวันก็เห็นผลว่า
ไม่ถึงเจ็ด มันมันเห็นอย่างไรเห็นกัน
เห็นมัน อ่าลำต้นใหญ่ใบเขียวตั้ง
อ่าลำ อืมอืม
รากฐานใหญ่ ผมถอนรากดูรากใหญ่ฐานเออฐานมันใหญ่แล้วตอนนี้ต้นข้าวก็ไม่ล้ม
รากใหญ่ อืมอืม ไม่ล้ม
เออ
แล้วตอนนี้มันออกรวง
ออกรวงแล้ว
คาดคะเนว่าสักกี่วันจะได้เกี่ยว
เออ เอนี่ประมาณอีกสักวันที่ยี่
สัปดาห์กว่า อืมอืม
วันวันประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะ
อืม
นะ
แล้วพอใจไหมกับผลผลิตที่ออกมา
จะจะ พอใจมากเลยพอใจได้ใช้ไอ้ซูเปอร์แม็กไอ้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 ตัวนี้สี่ตัวเนี้ย
อ่า อ๋อเนาะ
ผมพอใจมากอ่า
พี่เจี๊ยบดูรวงเนาะพี่เงาะดูเม็ดข้าวแล้วปลื้มใจแทน
ครับอ่า นะ ครับ ปลื้มใจ
เออ
เนาะ
ปลื้มใจแล้วเนี่ยปีนี้
แล้วก็ตัวต้นมันแข็ง
มันมัน
ผมเห็น
แรงเขาบอก
เอ่อต้นมันแข็ง
โอ้ยแข็ง
ต้นมันแข็งแรง
จริงๆรูป
แรงต้นแข็งแรงนะ
ก็ทำให้
ไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ล้มอ๋อ
เนี่ยลูบไปอย่างเงี้ยมันจะ ลูบไปอย่างเงี้ยมันจะ
เออ
<laughs>
ดีดกลับมือเลย
เออเออจริงด้วยจริงด้วย
นะ อ่านะ
ผมก็เลยได้
ค่ะ
สังเกตดู
วิชาจากพี่มิน
ค่ะ
อ่านะ
เนี่ยวิชา
ค่ะ
สังเกตดูถ้าข้าวลูบไปปื๊ดเนี่ยถ้าถ้าข้าวรวงหนักๆมันจะพับไปอย่างนี้เลย
อ๋ออ๋อ
มันไม่ดีดกลับไอ้ตัว
อ่า
อ๋อ
นี้มันดีดกลับมันตั้ง
อ๋ออ๋อ
ลมแรงมันก็
ลูบไปก่อน
งวยนวยเฉยๆ
อ๋ออ๋อ
จะจะไม่ล้มรับไปเลยอ่าฐานมันใหญ่นะฐานมันแข็ง
อ๋อ ฐานมันใหญ่ใช่ไหมคะมันแตกกอดีด้วย
เออฐานมันแข็งรากมันเยอะแตกกอดีด้วยไอ้ตัวฝาเหลืองเนี่ยแตกกอ
เออ อ๋อฝาเหลืองชอบมากเลย
ผมชอบใจที่สุดเออ
อ๋อ
อ๋อไบโอเซฟค่ะค่ะ
เนี่ยเวลาเออไวโอเซฟอ่ะ
เอ่อมีมีอะไรจะบอกเล่าอีกไหมคะว่าความในใจว่ามันเป็นยังไงอีกไหม
อ่า เออแล้วผมผมเห็นพันเห็นข้าวเนี่ยผมก็ปลื้มใจแล้วปีนี้ผมใช้
อืมอืมค่ะ
จะไม่มีอะไรที่ผมจะลองเก็บเกี่ยว เนี่ยผมใช้ครั้งแรกนะ
ค่ะ
ตัวนี้แล้วผมเก็บเกี่ยวเนี่ยผมจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ผมจะรอตัวนี้รอ
ค่ะ รอดูผลผลิต
ดู ดูผลผลิตก่อน
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะอ่าติดตามโดยการโทรศัพท์ถามเนาะ
นะ อ่า เนี่ย ครับ ครับครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โกมินมากๆเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับครับครับอ่าสวัสดีครับ